คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเค สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะฮะวันนี้อยู่ผมและเช่นเดิมนะฮะเฮียปลาพาแตก V2 เองนะเพื่อนก่อนอื่นเลยฝากกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะครับผม
วันนี้ล่ะ เอาทุนมาลองใจอีกรอบหนึ่งนะ จัดไปเลยฮะ start bet 100ไปเลยเพื่อน standard ของเรานะ เปิดไปที่50หมุนก่อนเลยนะ pop turbo นะเพื่อน ค่อยๆดูมันไปนะ แรกๆอย่าเพิ่งแตกตื่นนะ โอเค โอ้โห ไม่ต่อฮะ มันต้องอย่างนี้สิ โห เสียดายหน้าทองอยู่นะ หน้าทอง หน้าทอง หน้าทองไม่เคยเข้าเต็มๆให้ผมสักทีเลยนะ แรกๆยังเซิร์ฟอยู่ โอเค โอเค เขียวต่อ สวยกับโห ไม่มีตัวคูณไม่งั้นแล้ว บันเทิงนะเพื่อน ขนาดแค่นี้ยัง900เลยนะ โอ้โห ไม่ต่อ เคมาเพื่อน สวย แล้วรอหน้าแดงอีกได้หรือไม่ ได้ โอ้ ไม่ได้ หน้าแดง หน้าทอง หน้าชมพูเนี่ยนะ ผมละใฝ่ฝันเหลือเกินนะ อยากโดนสักทีนะ โอ้โห ไม่ จะวิ่งไม่วิ่ง จะวิ่งไม่วิ่งนะ โอเคเจดอกนี้400คูณ4ไปแล้วเพื่อน โอ้โห เสียดายเขียวนะ ไอ้เขียวนะ มีอะไรให้รุ้นไหมไม่มีฮะ วายมา3ตัวไม่ได้อะไรเลยนะ เขียวต่อ โอ้ เอมาเพื่อน โอเคชมพูก็ได้ เอต่อเพื่อน สวย ม่วงอีกก็ได้นะ ถ้าติดใจอ่ะ ม่วงอีกก็ได้นะ โอ้โห เขียวมาเยอะเกินไปไหม มาแถวเดียวเนี้ย ยังไม่มีอะไรตกติกทั้งนั้นนะ โอ้โห ดอกนี้ ยังเกลือ ยังเกลือ ยังเกลืออยู่ ยังถือว่า ไม่ค่อยแตกเท่าไหร่ฮะ โอเค เจ5แถวดอกนี้ เคมา เคต่อ 10 เพื่อน โอ้โห รู้ในเสียดายเล่นอีกแล้วนะฮะ 10 ไม่มา โอเค ฟ้ามาเพื่อนจังหวะนี้ ฟ้าแดงก็ได้ โอ้โห ขอฟ้าแดงได้เขียวทองนะ ดูมัน มีอะไรให้ลุ้นต่อไหมไม่มีแล้ว อีก9ทีฮะ เดี๋ยวเราไปซื้อ free game มันดีกว่า เราต้องมาดูความแตกต่างนะ โอเคแดงเคต่อเพื่อน5แถว เขียว ไอ้เขียว โอ้โห เขียวหมดสิทธิ์อย่างนี้ หมดสิทธิ์นะ แถว2ไม่ขยับสักนิดหนึ่งเลย ถ้ามีช่องว่างยังพอน่ารุ้นนะ โอเคไป scatter 800กันเลยฮะ4ตัวเองเหรอ มันไม่ลงมาให้สัก5-6ตัวละเพื่อน โอเปิดด้วยเค ปิดด้วยอะไร โอ้โห ยังปิดด้วยเคนะเมื่อกี้ อีก6เท่านั้น โบบะ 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 โอ้โห ไม่โบบะเลย ว้าวอยู่ โอเค10เจมาเพื่อน เจ โอ้ย ไอชมพู โอ้โห เหลือ2ทีเท่านั้นเว้ย เหมือนจะขาดทุนนะเพื่อน เหมือนจะขาดทุน โอ้โห ขาดทุนจริงๆมาสุดท้ายไม่ต้องรู้เลย ผมรู้ตัวเลยฮะ ว่ามันต้องไม่ขยับ โอ้โห เกือบ10เท่านะ เอาไงก็10เท่าแล้วก็ขาดทุน100นะ ประมาณนั้น ขาดทุน10เท่ากับอีก1แรงนะ โอ้โห ไม่อยากจะหมุนต่อกันเลยทีเดียว ไม่อยากจะซื้อต่อกันเลยทีเดียว แต่ซื้ออีกหน่อยไป อ้าวผิดปุ่ม ซื้ออีกหน่อยไป อีก5,000ไปเพื่อน ความแตกต่างครั้งแรกมันคงยังไม่ชัดเจนหรอมั้ง มันคงยังไม่ชัดเจนใช่ไหม โอ้โห โอ้โห แต่ผมว่าชัดเจนแล้วนะเพื่อน โอเค คิวไหม โอเค ได้อยู่ คิวมาช่องแรกให้หน่อยเพื่อน อ้ายทำไมเป็นเจล่ะเพื่อน มันจะไปพออะไรอ่ะ ซื้อตั้ง5,000นะ 2ไม้นี่10,000แล้วนะ คืนมาไม่ถึง1,000เลยนะเพื่อน โอ้โห เกลืออย่าบอกใครกันเลยทีเดียว ยังไง โอเค10มา ไอ้10มาแล้ว เคมา โห ดอกนี้ได้เยอะก็ดอกที่แล้วหน่อยนะ โอ้แต่2ดอก 1,600ก็ไม่ไหวนะ ซื้อไปตั้ง10,000นะเพื่อนๆ ไม่ไหวนะแบบเนี้ย สาวถ้ำเล่นแรงเกินไปหรือเปล่า จัดธรรมดาซอฟๆข้างนอกไปสัก30หมุนนะสักเซต ข้างในนี่เหมือนจะแบบ ไม่ค่อยดีฮะเชิงไม่ค่อยดีวันนี้ เรามาดูข้างนอกกันต่อเลยฮะ ข้างนอกก็เหมือนจะไม่ work นะ ไม่ work เลยดีกว่าวันนี้ โอ้โห3ตัว ยังไง มันจะพออะไรโอ้โห เอ้าม่วงต่อเดี๋ยวเพื่อน เคก็ไม่มา โอ้โหเกลือเกลืออีกแล้ว เคมา โอ้โห เคด้วยเลยสิฮะอย่างนี้30ทีช่างหมุนผ่านไปไวเหลือเกินนะ โอ้โหไม่หวือหวาเลยนะวันนี้ เชื่อแล้วผมโดนไป10,000แล้วนะ10,000พอดีเลยนะ อาจจะ11,000ด้วยซ้ำไป ยังไงโอ้โหเสียดายตัวคูณว่ะ โหถ้าแบบนี้ไปแตกใน ฟีเจอร์นั้นรู้เรื่องเลยนะแบบนี้ ผมจะซื้ออีกดีไหมวะผมอยากได้คูณอ่ะ ผมว่าข้างนอกมันแตกแพงอยู่นะแต่แบบว่ามันไม่มีคูณนะไม่มีตัวคูณอ่ะ มันก็เลยแบบอาจจะไม่สาหัสเท่าไหร่นะ แต่ตอนนี้เราสาหัสแล้วนะฮะ สาหัสแล้วนะ10,000แล้วนะ อีกทีหนึ่งดีป่าวะ อีกทีหนึ่งก็ได้ อีกทีหนึ่งก็ได้ เอ้าชิบหายผมก็นึกว่าซื้อฟีเจอร์นะ โทษนะ sorry ครับเพื่อน เฮ้ย800ดิวะ800ดิวะไปเริ่มไปเลยฮะทุกคน5ตัวหรือไม่ ขอ5ตัวได้หรือเปล่ามันเกลือมาหลายทีแล้ว โอ้โหให้4ตัวเหมือนเดิมนะ ไม่รู้จะมาให้รุ้นทำไมนะ ไป10ที10ที ทีแรกก็เกลือไปแล้ว ทีที่3ยังเกลืออยู่ โอ้โห6ดอกยังไง โหไม่มีตัวเชื่อมไม่มีอะไรเลยนะ โอ้วายมาช่อง2เชื่อมไม่ได้สักตัวหนึ่งเพื่อน โอ้โหความเกลือมาชิบหายแล้ว บรรลัยละ ความชิบหายบังเกิดแล้ว โอ้โห ตัวแพงอยู่ข้างบนหมดเลยนะ เหลือทีสุดท้ายนี่ไม่ต้องลุ้นกันเลยทีเดียวโอเค2,000โอ้โห สีฟ้าก็ไม่มาทีสุดท้ายนี่ไม่ต้องพูดถึงฮะ นั่นไง ขาประจำอยู่แล้วนะ โอ้โหขาดทุนครึ่งหนึ่งฮะ ผมเริ่มจะ หัวร้อนถึงขั้นสุดแล้วนะ เรียบร้อยตอนนี้เหลือ 47,000 เอามา 61,000 นะ 60,000 กว่านะ โอ้โห อะไรครับสาวถ้ำ เกลือเกินไปหรือเปล่า โอ้โหเพื่อนๆอีกสักทีไปขอแก้ตัว ไม่งั้นนอนไม่หลับ 4 ตัวเหมือนเดิมเลยฮะ4 ตัวเหมือนเดิมเกลือเหมือนเดิมหรือไม่ โอ้โหแต่2ทีแรกเกลือเหมือนเดิมนะ คุยยังไม่มีอะไรมาจนมันจะครึ่งทางแล้วนะ โอเคโอ้โห600คูณน้อยไปนี่หว่าดอกนี้ โอเค10มาเพื่อน ให้มันต่อ ให้มันต่อเนื่องสิยังพูดไม่จบเลย โอ้โหไม่น่ามีอะไรฮะ โอเคมีเคอยู่โห วายขึ้นมาผิดช่องอีกแล้วยังไงฟรีในฟรีหรือเปล่าฟรีในฟรีหรือเปล่า โหฟรีในฟรีให้หน่อยเดี๋ยวเพื่อน ฟรีในฟรีให้หน่อยไม่ได้ฮะ โอ้โหไม่ไหวจะปล่อยฉันเกลืออย่างนี้ได้ไงเนี่ย เคเพื่อนสวยดิ สวยดิ1,000 4,000ดอกนี้ สวยดิ 1,600สวยดิ โหนี่หน่อยนี่ว่ะ โอ้โหดอกนี้ก็คืนทุนมาแล้วฮะ อีก3ทีมา ขอทุน2ตาที่แล้วได้หรอวะ3ตาที่แล้วอ่ะ โอ้ อย่านะ อย่าบอกนะที่สุดท้าย แจกแค่นี้จริงเหรอเพื่อน โอ้โหให้ไม่ขาดทุนแค่เนี้ย โหแต่ยังทบ2ตาที่ จ่ายมา 1,600ไม่ได้เลยนะ โอ้ไม่ค่อยเข้าท่าแฮะวันนี้เราจะสต็อปที่ 50,000ดีไหม โดนไปเศษๆได้มั้งโอ้โหเจ เพื่อน โดนไปเศษๆ10,000ได้มั้ง เขียวมาเพื่อน โอ้โหเขียวก็ไม่มาเพื่อนมันเริ่มเกลือแล้วนะ อีกทีหนึ่งไป ถ้ามันแตกผมจะไปต่ออีกหน่อยนะ โอ้โหอยากให้กูไปต่อใช่ไหมเนี่ย มา อีกหน่อยก็ได้ มา ซื้อฟีเจอร์ไปเลยเกมเร็วเพื่อน ไปต่ออีกหน่อยไป แม่ทีอย่างเงี้ยละมาจังนะ คุ้มกูไหมเนี่ย ไม่น่าเป็นสัญญาอะไรผีผาแบบนั้นเลยนะ โอ้โหย ผมในใจไม่ดีแล้วนะตอนแรกก็50,000นะ โอ้โหเขียวเพื่อน โหยังคูณ4อยู่เลยฮะ ไม่น่าจะหวือหวาแล้ว โอเค ขอ 5,000 คืนก็ได้ ขอ 5,000 คืนก่อนก็ได้ โอ้ย ตอนนี้ยังไง 2,100 แล้วเพื่อนอีก 3,000 เท่านั้น 3,000 เท่านั้น 3,000 เท่านั้น โอ้ยอย่าสิอย่ามาแบบนี้3รอบสุดท้ายโอเคดอกนี้ 4,800 ได้คืนมาแล้ว โอ้ยพอใจแล้วพอใจแล้วกำไรอีกหน่อยไป โอ้ยทีสุดท้ายไม่อยากจะคิดถึงเลยโอเคได้อยู่ โอ้ จะมาทีก็มาให้ทีเดียวนะทีสุดท้าย 7,700 ครับเพื่อน โอเคกำไร 2,700 นะ โอเควันนี้ขอลงก่อนดีกว่าฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยฮะส่วนใครที่อยากเล่นเว็บเดียวกับผมนะลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์ฮะเข้ามาแจมได้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนฮะบ๊ายบาย